ลูกดูดเต้านมแม่ ร้องไห้ไปบ่นไปหงุดหงิดไปผลักตัวออกจากอกแม่ ดิ้นไปดิ้นมา กินนมแม่อย่างไม่มีความสุข เกิดอะไรขึ้นทั้งที่ก่อนหน้านี้ลูกกินนมแม่ได้ปกติ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ แม่อาจจะเคยประสบปัญหานะคะ ลูกของคุณแม่หงุดหงิดเวลาเข้าเต้าค่ะ เวลาดูดนมแม่นะคะ ก็กินไปบ่นไปร้องไห้โวยวายไป บางคนก็ผละจากอกค่ะ เสร็จแล้วก็เข้ามาดูดใหม่ค่ะ เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ดูดยังไม่มีความสุขค่ะ เกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็มีวิธีแก้อย่างไรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่กัลก็จะอธิบายถึงสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ลูกหงุดหงิดหรือกินนมแม่บ่นไปร้องไปนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ แล้ววิธีการแก้หรือวิธีรับมือนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับพี่กัลนมแม่นะคะให้ทารกที่กินนมแม่แล้วเกิดอาการหงุดหงิด กินไปบ่นไป กินไปร้องไห้ไป กินไปผละออกจากอกแม่ไปแล้วก็กลับมาดูดใหม่นะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ อาจเกิดได้จากสามสาเหตุหลักใหญ่ๆนะคะ หนึ่งคือน้ำนมน้อยน้ำนมไม่พอลูกติดขวด สาเหตุที่สองนะคะ น้ำนมแม่มากเกินไปหรือน้ำนมพุ่ง สาเหตุที่สามค่ะ น้องมีลมมีแก๊สในกระเพาะค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกของคุณแม่เกิดจากสาเหตุอะไร และแก้ไขยังไงนะคะ สาเหตุแรกค่ะ แม่มีนมน้อยเกินไป ทารกติดเร็วจากการดูดขวด แล้วก็ทารกติดวิธีการดูดขวดนะคะ ในกรณีที่คุณแม่มีน้ำนมน้อยเกินไป ให้คุณแม่ลองดูนะคะ ถ้าคุณแม่ปั๊มนมนะคะ ได้ หนึ่งถึงสอง ออนนะคะ แสดงว่าน้ำนมของคุณแม่มีพอให้กับลูกไม่ได้น้อยเกินไป แต่น้องอาจจะติดเร็วนะคะ จากการที่กินขวดนมมาก่อนนะคะ ทำให้น้องหงุดหงิดเวลาเข้าเต้านะคะ ซึ่งอาการหงุดหงิดจากการติดขวดนะคะ น้องจะไม่เอาเต้านมแม่เลยค่ะ น้องจะผละออกเวลาที่คุณแม่เอาเข้าเต้านะคะ จะไม่กลับมาดูดอีก ทำยังไงก็ไม่ดูดนะคะ จนฝ่าจะหิวจริงๆค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับทารกที่แม่มีปัญหานมพุ่งนะคะ น้องที่แม่มีปัญหานมพุ่งนะคะ น้องเขาจะกินเต้าค่ะ และผละออก แล้วก็กลับมากินใหม่ค่ะ หรือบางครั้งก็จะอมเฉยๆนะคะ แต่ไม่ดูดนะคะ ซึ่ง แต่ถ้าเป็นเด็กติดขวดนะคะ เขาจะไม่ยอมอมนมแม่ เขาจะไม่ยอมดูดนมแม่นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ถ้าคุณแม่นะคะ คิดว่าลูกเกิดจากปัญหาติดขวดหรือติดเร็วจากการดูดขวดนะคะ พี่กัลก็มีคลิปแนะนำนะคะ การแก้ติดขวดนะคะ ทั้งในสองแบบคือคุณแม่สายแข็งและคุณแม่สายอ่อนนะคะ ให้คุณแม่กลับไปดูคลิปนี้ของพี่กัลได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ สาเหตุที่สองนะคะ ลูกมีลมค่ะ หรือมีปัญหาเรื่องของท้องอืดนะคะ ทำให้น้องไม่สุขสบายนะคะ อาการที่เด่นชัดของน้องที่ มีลมในกระเพาะเวลาที่ดูดนมนะคะถ้าน้องจะดิ้นไปดิ้นมาค่ะถีบขานะคะดูดนมแม่แล้วก็ดึงยืดหัวนมแม่นะคะแล้วก็นมไปแอ่นตัวไปร้องไปนะคะอาการแบบนี้นะคะให้สงสัยว่าน้องมีปัญหาเรื่องของท้องอืดนะคะหรือมีลมในกระเพาะมากนะคะให้คุณแม่ แก้โดยวิธีการอุ้มเรอหรือจับเรอก่อนนะคะพี่กัลเคยเจอนะคะพอน้องมีอาการแบบนี้นะคะพออุ้มเรอจับเรอเสร็จจับเข้าเต้าทีนี้กินดีปกติเลยค่ะซึ่งตอนแรกถ้าเราไม่คิดว่าน้องมีปัญหาท้องอืดนะคะเราก็จะคิดว่าน้องติดขวดหรือเปล่านะคะหรือว่า น้องไม่อยากกินเต้านมแม่หรือเปล่านะคะแต่พอแก้ปัญหาด้วยการอุ้มเรอปุ๊บ น้องกลับไปกินเต้าได้ปกติค่ะแต่ถ้าเกิดกรณีที่น้องนะคะมีปัญหาเรื่องท้องอืดมากนะคะคุณแม่อาจจะต้องใช้ยาขับลมช่วยน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ทามหาหิงนะคะหรือกินยาขับลมนะคะที่คุณหมอให้มานะคะเพื่อให้น้องหายจากอาการท้องอืดนะคะแล้วก็สามารถกินนมแม่ได้ปกติค่ะส่วนวิธีการป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหาท้องอืดในเด็กนะคะอีกเช่นกันค่ะพี่กัลทำคลิปไว้แล้วนะคะคุณแม่กลับไปดูได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่กัลแปะลิงก์ไว้อีกเช่นกันนะคะและถ้าคุณแม่ไม่อยากเกิดปัญหาเรื่องท้องอืดนะคะเวลาดูดเต้านมแม่นะคะให้คุณแม่ให้ลูกดูดนมอย่างถูกวิธีนะคะปากของน้องต้องแนบสนิทกับลานนมตัวน้องต้องแนบชิดกับตัวแม่เพื่อให้น้องดูดถูกวิธีแล้วก็ไม่มีลมเข้าไปในกระเพาะนะคะน้องจะได้ไม่เกิดปัญหา ดูดไปดิ้นไปดึงหัวนมไปนะคะ สาเหตุที่สามค่ะซึ่งบางครั้งนะคะคุณแม่ก็อาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าการมีน้ำนมมากไปก็เกิดปัญหาได้นะคะก็คือสาเหตุที่เกิดจาก นมพุ่งแม่มีน้ำนมมากเกินไป อาการที่สังเกตว่าปัญหาเกิดจากนมพุ่งนะคะหรือว่าน้ำนมมากเกินไปนะคะให้คุณแม่สังเกตดูค่ะเวลาดูดนมแม่นะคะบางครั้งน้องจะมีอาการสำลักนมหรือกลืนนมไม่ทันนะคะโดยเฉพาะช่วงที่คุณแม่จี๊ดเต้านะคะน้องอาจจะมีการปล่อยปากออกมาค่ะเผลอๆนะคะน้ำนมคุณแม่ก็จะพุ่งออกมาโดนหน้าน้องด้วยนะคะบางครั้งนะคะถ้าน้ำนมมากเกินไปนะคะน้องบางคนก็ไม่กล้าดูดนะคะอมไว้อย่างนั้นแหละค่ะอมเฉยๆนะคะแต่ไม่ยอมดูดค่ะหรือบางคนนะคะก็ก็อยากกินนมแม่นะคะหิวค่ะก็ดูดไปแป๊บนึงแล้วก็พอนมพุ่งก็ปล่อยปากออกค่ะแล้วก็กลับมาดูดใหม่เข้าเข้าออกออกอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องของน้ำนมมากเกินน้ำนมพุ่งนะคะปัญหาที่จะตามมากรณีที่น้องไม่ยอมดูดเต้านมแม่เพราะว่านมพุ่งนมมากเกินเนี่ยจะส่งผลให้น้องนะคะมีน้ำหนักไม่ขึ้นตามเกณฑ์ค่ะบางครั้งก็ร้องไห้เหมือนหิวตลอดเวลาค่ะแต่ก็กินนมแค่แป๊บเดียวนะคะวิธีการแก้ไขค่ะสำหรับปัญหาน้ำนมพุ่งนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะวิธีแรกนะคะให้คุณแม่บีบน้ำนมนะคะหรือปั๊มน้ำนมออกก่อนค่ะโดยไม่ต้องเอาออกมากเกินไปนะคะเดี๋ยวนมแม่ก็จะยิ่งเยอะเกินไปค่ะให้เอาออกนะคะสักประมาณครึ่งถึงหนึ่งออนก่อนให้ลูกดูดค่ะวิธีที่สองนะคะก็คือการใช้สองนิ้วนี้นะคะกดบริเวณลานนมค่ะเพื่อเบรกความแรงของนมแล้วก็ทำให้ทิศทางการไหลของน้ำนมนี้ไม่พุ่งโดนเพดานปากลูกให้ทิศทางการไหลมันทิ่มลงไปข้างล่างนะคะแบบนี้นะคะ กดอย่างนี้นะคะนี่นะคะ พอรู้สึกจี๊ดอีกก็กดอีกค่ะ วิธีที่สามค่ะ คือการปรับเปลี่ยนท่าดูดค่ะ ท่าที่ทำให้ความแรงของน้ำนมลดลงนะคะ คือการนอนให้นมค่ะ จะเป็นการนอนตะแคงนะคะ การนอนหงายให้ลูกคว่ำอยู่บนอกนะคะ การนั่งในท่าขี่ม้าค่ะ นั่งในท่าขี่ม้านะคะ ก็คือนั่งแบบนี้นะคะ ให้น้องนั่งบนตักคุณแม่นะคะ แบบนี้นะคะ สมมติพี่กันนั่งอยู่นะคะ แบบนี้ นี่คือนั่งในท่าขี่ม้านะคะ เพื่อลดความแรงของนมค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับสาเหตุที่ทำให้ลูกหงุดหงิดเวลาเข้าเต้านะคะ ร้องไปกินไปบ่นไป ที่คุณแม่หลายท่านอาจจะกำลังประสบอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าลูกเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ พี่กันก็หวังว่าเมื่อคุณแม่นะคะ ได้ฟังคลิปนี้ของพี่กันนะคะ เขาอาจจะช่วยหาสาเหตุได้บ้างนะคะ ว่าลูกหงุดหงิดเวลาดูดเต้านะคะ เกิดจากอะไรค่ะ ง่ายๆเลยนะคะพอหงุดหงิดปุ๊บอุ้มเลอก่อนเลยค่ะ ถ้าเลอแล้วนะคะ หายก็เกิดจากการมีลมในกระเพาะค่ะ แต่ถ้าเลอแล้วอุ้มอุ้มเลอแล้ว เลอแล้วยังไม่หาย แล้วคุณแม่มีน้ำนมเยอะนะคะ ก็ให้คุณแม่คิดว่าเกิดจากปัญหาเรื่องของน้ำนมมากเกิน น้ำนมพุ่งนะคะ แต่กรณีที่คุณแม่เคยให้น้องกินขวดนมมาก่อน น้องเกิดอาการนี้หลังจากที่ดูดขวดนมนะคะ ให้คุณแม่สันนิษฐานว่าเกิดจากการติดขวดนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของพี่กันนะคะ คลิปแก้ติดขวดนะคะ ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กันก็ไปก่อนค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัน อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่กันนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้พี่กันด้วยนะคะ คลิปนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ